เอาล่ะเจ้าพวกสิว พวกแกจะไม่มีโอกาสมาอยู่บนหน้าฉันอีกต่อไป ไม่มีอะไรดีไปกว่าการได้ปรนนิบัติตัวเอง จริงไหมสาวๆ อ่า เปิด Netflix ดูซะหน่อยดีกว่า เริ่มง่วงนอนนิดๆซะแล้วสิ แล้วเธอก็ไปจนได้ โซเฟีย ชอบเผลอหลับบนโซฟาประจำเลย โซเฟีย ตื่นได้แล้ว อุ๊ย พอกทิ้งไว้ห้านาทีงั้นเหรอ ฉันว่านานกว่านั้นแล้วนะ มาให้ฉันช่วยนะ ระวังหน่อยสิ นี่มันหน้าคนนะ โว้ว ได้แล้ว โอ้โห เนียนเป็นก้นเด็กเชียว เร็วเข้าโซเฟีย ทนไว้ก่อนนะ หากุญแจแป๊บหนึ่ง หืม น้ำอัดลม เร็วสิ น้ำไหม จะบ้าเหรอ สาบานได้ว่าฉันเก็บไว้ในกระเป๋านี้นะ นาฬิกาปลุกมาได้ไงอะ ขอร้องละโซเฟีย เอาจริงดิ กระเป๋าของผู้หญิงนี่เหมือนหลุมดำจริงๆ แล้วฉันจะได้เข้าห้องน้ำไหมเนี่ย นี่ไง ว่าแล้วว่าต้องหาเจอจนได้ โอ้ไม่นะ ดูเหมือนไม่ต้องรีบแล้วล่ะ นี่มันขายหน้าชะมัดเลย ทำไมต้องเลือกดูหนังผีอีกแล้วนะเรา นั่นเสียงอะไรน่ะ มีใครอยู่ในห้องครัวเราหรอ ไปดูหน่อยสิเบลล่า ก็ได้ก็ได้ งั้นไปพร้อมกัน เวลาดูหนังสยองขวัญที่ไร ก็มักจะทำให้คุณอินตามไปด้วยทุกที เห็นอะไรไหม อย่าทำให้ตกใจสิ ค่อยๆนะ วิกกี้ อะไร เข้าใจที่ฉันบอกไหม ใครจะไปเข้าใจล่ะ งั้นฉันจะเข้าไปดูแล้วกัน อ่าฮะ เจ้าฆาตกรนั้นใช้ทัพพีเรานี่ เหลวไหลน่ะ ดูเหมือนเราจะมโนกันไปเองแท้ๆ ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวสักหน่อย ขอบใจนะที่จะช่วยดูต้นไม้ให้ฉัน นี่มันเป็นอะไรที่ฉันรักที่สุดในโลกเลย ต้องวางน้องในห้องที่อากาศถ่ายเทและชุ่มชื้น และต้องเติมปุ๋ยให้น้องวันละสองครั้ง อ๋อ อย่าลืมรดน้ำให้น้องด้วยนะ เข้าใจแล้วนะ เธอนี่น่ารักที่สุดเลยเบลล่า เจอกันอาทิตย์หน้านะ อืม กลิ่นหอมดีนะ บางทีน่าจะรดน้ำมันซะตอนนี้เลย ดูแลต้นไม้เหรอ เรื่องหมูหมู ตายแล้วต้นไม้วิกกี้ โทรแจ้งตำรวจดีไหม แกจะมาตายตอนนี้ไม่ได้นะ กินน้ำเข้าไปเลย แกต้องไม่เป็นอะไรนะ นี่ไงใบ ติดเข้าไปสิ วิกกี้ฆ่าฉันตายแน่ๆ เธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง โถต้นไม้สุดที่รักของฉัน ฉันรับไม่ได้ คงต้องไปซื้อต้นใหม่มาแทนซะแล้ว กำลังเล่นสนุกตอนอาบน้ำเหรอเคฟ นายควรปิดประตูหลังด้วยนะ เฮ้ย คุณได้ยินไหม ฮัลโหล บางทีอาจจะหูฝาด หรืออาจมีใครเข้ามาในบ้าน ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม สงสัยคิดไปเอง โอเค ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ การอาบน้ำควรผ่อนคลายไม่ใช่หรอ โอเค เล่นต่อดีกว่า ต้องแบบนี้สิ เหวอ ชัวร์ๆเลย ฉันต้องถูกฆ่าคืนนี้แน่ อ่า เรากำลังเข้าสู่ดินแดนแห่งฝันใช่ไหม ในที่สุดเควินก็หลับสบายไปแล้ว แต่เพราะเขาหลับไปไวมาก เขาจึงไม่รู้ตัวเหตุการณ์นี้ป้องกันได้ ถ้าเควินไม่ล่อสัตว์ประหลาดด้วยเท้าที่ห้อยลงไป ทุกคนรู้ว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ใต้เตียง รอคอยโอกาสเหมาะสม โว้ว เกือบไปแล้ว เขาต้องจับฉันได้สักวันแน่ๆ แต่ไม่ใช่คืนนี้ โถ ไปฝึกมาใหม่นะคุณสัตว์ประหลาด เวลากลับถึงบ้านเป็นเวลาที่ดีที่สุดและมีตอนใหม่จากรายการโปรดกำลังรอคุณอยู่ โว้ดูตาคู่นั้นสิ ดูเหมือนมันจ้องมองฉันตลอดเวลาเลย มันดูแปลกสำหรับนายไหม ก็แค่ตุ๊กตาสัตว์นะลิลลี่ มันกวนใจเธอเหรอ ใช่ เธอนี่เหมือนเด็กเลย อ่ะ ดีขึ้นไหม ตอนนี้ฉันสามารถดูโชว์อย่างสงบได้แล้ว ฉันยังรู้สึกเหมือนโดนมองอยู่เลย มันเพิ่งกระพริบตาใช่ไหม ทำไมมันหมุนกลับมาล่ะ มันกระพริบตาใส่ฉัน ตานี้เธอต้องไปหมุนมันนะลิลลี่ ไปด้วยกันทั้งคู่สิ เคนะ คิดว่ามันจะทำร้ายเราไหม ต้องลองดู สิ่งเดียวที่สามารถทำได้ ไปกันเถอะ ถึงเวลานอนแล้วเจ้าตัวน้อย แกทำให้เราต้องเก็บแกไว้เองนะ
ไปไหนกันละเนี่ย โอเค ใส่หมวกแดงเข้าใจละอ่าฮ่าเจอเป้าหมายแล้ว เฮลลี่ คิดถึงเธอจังเลย เออฉันรู้จักเธอเหรอ โอ๊ยตาย ฉันคิดจริงๆนะว่านั่นเป็นเธอ นี่แค่การที่สาวๆมาเข้าห้องน้ำหลังพักเที่ยงไม่มีอะไรต่างจากปกติ แล้วก็ได้เวลากลับไปทำงาน โอ้พระเจ้า วิกกี้ เอาเลยเฮลลี่ ช่วยชีวิตน้องสาวเธอหน่อย ลงมือ ฉันหวังจริงๆว่าจะไม่มีใครเห็นนะ โอ้ยหิวน้ำมากเลย ฉันว่านะ ฉันควรเอาขยะไปทิ้ง เอาจริงดิ แล้วทีนี้ฉันจะทำยังไงกับสภาพเละเทะนี่ดีเนี่ย โอ้ยว่าไงคะ โอ้พระเจ้า บอกฉันทีว่าเขาไม่เห็นน่ะ เธอพลาดไปแล้วล่ะวิกกี้ วันทำงานอันน่าเบื่อเหรอ ฟังดูเหมาะกับการเซลฟี่สักนิดนะ ใช่เลย เยี่ยมมากเลยเธอ โอ้โอ ฉันจะขีดค่ารายการไหนได้บ้างนะ ซักรีดเสร็จแล้ว ไปซื้อกับข้าว อ้า โอ้พระเจ้า ฉันเอายาฆ่าแมลงไปไว้ตรงไหนนะเนี่ย เจอแล้ว นี่ไง เอาล่ะ เจ้าแมงมุม วันของแกจบแล้ว โอ้ไม่ หายไปไหนแล้วล่ะ เจ้าแมงมุม สงสัยฉันคงจะนอนไม่หลับไปอีกหลายวันเลยเนี่ย ก็ได้ ฉันไปนอนโรงแรมที่ถนนสายนู้นก็ได้ วันนี้ฉันไม่ได้อยากมีเพื่อนร่วมห้องแปดขาสักหน่อย ใช่ ฉันต้องเตรียมเสื้อผ้าไปเผื่อหลายๆวัน ยังไม่รู้เลยว่าจะไปนานแค่ไหนอะสองสามวันหรือเปล่านะ สงสัยจริงๆว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนอะที่เจ้านั่นจะตายไปเองอะดูเหมือนโอลิเวียจะยังออกจากบ้านไม่เร็วพอ แต่ดีที่แมงมุมเคลื่อนที่ได้ไม่เร็วนะ อ่ารู้สึกเหมือนกับมันไต่ฉันอยู่เลยอ่ะ มันอยู่ไหมนะ โอเค ไม่มีเวลารอจนประตูเปิดแล้ว ฉันจะปีนข้ามไปละ ไม่ต้องห่วงนะคุณเพื่อนบ้าน แค่กำลังหนีจากแมลงกินเนื้อ ไม่มีอะไรหรอก แท็กซี่ อ่าฤดูใบไม้ผลิมาถึง คุณรู้ว่านี่หมายถึงอะไร ได้เวลาทำความสะอาดแล้ว อู้อย่าลืมปัดฝุ่นคีย์บอร์ดละเฮลลี่ ตรงนั้นสกปรกสุดๆไปเลย ว้าว ลิปกลอสฉัน คุกกี้ คุณเหมียว เข้าไปอยู่ในนั้นได้ไงอ่ะ